สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกครับเมืองในฝันที่ใกล้กรุงภูเขางามน้ำตกสวยรวยธรรมชาติครับตำบลที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้คือตำบลหนองแสงอำเภอปากพีจังหวัดนครนายกนั่นเองนะฮะแล้วหมู่บ้านนี้ก็คือนะครับหมู่บ้าน บุ่งเข้ครับซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดป่าศรีถาวรนิมิตรนั่นเองนะครับวัดแห่งนี้นั้นพื้นที่โดยรวมนั้นมีประมาณสามร้อยห้าสิบไร่ครับโดยหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรนั้นท่านได้แบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับโดยพื้นที่แรกที่ท่านแบ่งนั้นก็คือพื้นที่ปฏิบัติธรรมครับ อีกพื้นที่หนึ่งเป็นพื้นที่ที่สองนั้นก็คือเป็นพื้นที่ของศาลาฟังธรรมเฉลิมพระเกียรติครับส่วนพื้นที่ที่สามนั้นเป็น พื้นที่เกษตรธรรมชาตินั่นเองครับแล้วในพื้นที่ทั้งหมดนี้นะครับก็นะครับถือว่ามีภูเขาล้อมรอบธรรมชาติที่สวยงามเลยทีเดียวครับเป็นพื้นที่ที่น่าที่จะมาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างยิ่งครับท่านผู้ชมครับเดิมนี้วัดป่าศรีถาวรนิมิตรแห่งนี้นั้นมีชื่อว่าธุดงคสถานถาวรนิมิตรครับเมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่ได้ถูก แต่งตั้งให้เป็นวัดก็ยังเป็นสวนป่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้เป็นวัดป่าศรีถาวรมิตรเรียบร้อยแล้วครับและในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ยังมีสวนพุทธคยาซึ่งในสวนแห่งนี้นั้นก็ได้นำเมล็ดนะครับจากต้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดียนั้นมาปลูกไว้ที่นี่เป็นร้อยร้อยต้นเลยครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปชมพื้นที่ด้านล่างกันที่มีภูเขาล้อมรอบนี้สามร้อยกว่าไร่ของวัดแห่งนี้นั้นว่ามีถาวรวัตถุอะไรบ้างแล้วก็มีสวนป่าที่สงบร่มรื่นแล้วน่านั่งปฏิบัติธรรมอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
วัดป่าศรีถาวรนิมิตรตั้งอยู่บนเลขที่ หนึ่งหนึ่งสาม หมู่ที่ แปด หมู่บ้านบุ่งเข้ ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก มีอาณาเขตติดต่อด้านทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันออก จรดเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ล้อมรอบด้วยภูเขา ป่าไม้อันสมบูรณ์ ด้านทิศตะวันตก จรดเขตหมู่บ้านบุ่งเข้ หมู่ที่ แปด ตำบลหนองแสง อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก สภาพแวดล้อมโดยทั่วไป เป็นพื้นราบเชิงเขา ล้อมรอบด้วยทิวเขาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีทางออกทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทางเข้าออกเพียงทางเดียว เป็นทางเส้นทางเข้าหมู่บ้าน และถนนออกสู่จังหวัดนครนายก โดยพระราชพิพัฒนาธร หลวงพ่อถาวรจิตถาวโร ได้ปรารภไว้ว่าเหมือนกรุงราชคฤห์ในประเทศอินเดีย ความเป็นมาของวัดป่าศรีถาวรนิมิตนั้น แต่เดิมเป็นธุดงคสถานถาวรนิมิต ด้วยเหตุว่าพระราชพิพัฒนาธร หลวงพ่อถาวรจิตถาวโร ได้เดินทางมาธุดงค์พร้อมด้วยพระเถระหลายรูป เป็นเวลานานถึงสามเดือน เหตุเพราะความเงียบสงบและไร้สิ่งรบกวนในการเจริญจิตภาวนา สถานที่ที่หลวงพ่อใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนั้น เป็นถ้ำเล็กๆ อยู่บริเวณเชิงเขา ถ้ำนี้มีลักษณะที่เรียกว่า เฮิงหมาแงน มีหินก้อนใหญ่เป็นหลังคาบังแดดฝนเป็นอย่างดี และใต้หินก้อนนั้น มีภาพพระพุทธรูปสีทอง เขียนติดแผ่นหินไว้ ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า หลวงพ่อทอง แต่ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีความเป็นมาอย่างไร ระหว่างที่หลวงพ่อถาวรจิตถาวโร นั่งปฏิบัติภาวนาอยู่นั้น ได้เกิดนิมิต เห็นผู้คนนุ่งขาวห่มขาวมากมาย ภายในบริเวณแห่งนี้ จึงได้เกิดจิตศรัทธา ปรารภกับญาติโยมว่า สมควรมีสถานที่สำหรับพุทธศาสนิกชน ได้แสวงหาความสงบวิเวกกันบ้าง ในโอกาสสมควร ชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ที่มีจิตศรัทธา ได้รวบรวมจัดหาที่ดินเพื่อนำมาสร้างธุดงคสถานถาวรนิมิตขึ้น จนกลายเป็นวัดป่าศรีถาวรนิมิตในปัจจุบัน และจัดสรรอาณาบริเวณออกเป็นสัดส่วน โดยจัดแบ่งสถานที่สำคัญเป็นสามเขตคือ พื้นที่เขตปฏิบัติธรรม มีพื้นที่โดยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่ มีถาวรวัตถุสำคัญดังนี้ สวนพุทธคยา เต็มไปด้วยหน่อของต้นพระศรีมหาโพธิ์จากเมืองพุทธคยา ประเทศอินเดีย ซึ่งนำเมล็ดมาเพาะกล้าไว้มากมาย นำมาปลูกรวมกันจนกลายเป็นสวนโพธิ์ เรียงรายสวยงามเป็นทิวแถว และยังอัญเชิญพระพุทธเจ้าหลวงจำลองจากกุฏิทุกขนิโรธ วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร มาประดิษฐ์ไว้ภายในสวนพุทธคยา เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้สักการะบูชา สถานที่พักและปฏิบัติธรรม แบ่งเป็นส่วนของภิกษุสงฆ์ สามเณร มีกุฏิเล็กๆนับร้อยหลัง ขนาดพอเหมาะตามสมควร และส่วนพื้นที่ของอุบาสก อุบาสิกา ทั้งอยู่ประจำ หรือผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งในส่วนนี้จะติดกับหุบเขา มีน้ำตกและลำธารไหลผ่าน มีความสะดวกสบายตามแบบธรรมชาติสร้างสรรค์ ด้านหลังที่พักของอุบาสิกายังมีสถานที่สำคัญเหมาะแก่การฝึกปฏิบัติภาวนา บรรยากาศเงียบสงบ จัดเป็นที่สัปปายะอีกแห่งหนึ่ง นั่นเพราะเป็นสถานที่เก็บศพ สร้างเป็นศาลาสี่เสา ครอบโลงไว้ตรงกลาง สามารถเข้ามานั่งภาวนา เจริญมรณานุสติได้ ศาลากระต่ายชมจันทร์ เป็นศาลาสำหรับรองรับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาประชุมตามวาระต่างๆ อาทิ อบรมปฏิบัติธรรม อบรมจริยธรรม แก่ข้าราชการ หน่วยงานต่างๆ นิสิตนักศึกษา และประชาชนโดยทั่วไป พร้อมทั้งประกอบศาสนกิจทางพระพุทธศาสนา ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น สวดมนต์ เจริญสมาธิ และเป็นสถานที่ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุและสามเณร ในบางครั้งส่วนท้ายของศาลายังใช้เป็นที่สวดอภิธรรมศพอีกด้วย โรงทานอเนกประสงค์เป็นสถานที่สำคัญยิ่ง ประกอบด้วยโรงครัว ประกอบอาหาร และโรงรับประทานอาหาร เพราะสังขารจะดำรงอยู่ได้ ก็เพราะได้อาหารไปเลี้ยงธาตุขันธ์ของทุกๆชีวิตที่เดินทางมาปฏิบัติธรรม ณ วัดป่าศรีถาวรนิมิตรแห่งนี้ ภายในอาณาบริเวณวัดป่าศรีถาวรนิมิตร เต็มไปด้วยความเขียวขจีของต้นไม้ เรียงรายอยู่ทุกเส้นทางสัญจร นำไปสู่ถาวรวัตถุต่างๆ และรายล้อมด้วยแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ที่จัดสรรไว้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้านในยังมีกุฏิใจดี ซึ่งเป็นที่พักปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร และหอระฆัง เป็นที่ตั้งกรอง ระฆังสัญญาณเวลา ใช้เป็นที่กระจายเสียงอบรมธรรมะ สำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ครับท่านผู้ชมครับ แล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของผมนี้ นั่นก็คือนะครับมณฑปถาวรธรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ด้วยกันสามชั้นนะครับ ก็เอาไว้ใช้นะครับ เพื่อที่จะรับรองพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับ รวมทั้งหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรด้วยนะครับ
มณฑปถาวรธรรม เป็นอาคารไม้ สูงสามชั้น ปลูกสร้างอย่างสวยงาม ด้วยศิลปะไทยล้านนา ซึ่งเหนือหลังคา ด้านบน ปลายยอดเป็นรูปน้ำเต้า บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ ปัจจุบันใช้เป็นที่พักของพระเถระผู้ใหญ่ และหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโร ส่วนบริเวณชั้นล่าง ใช้สำหรับรับแขกผู้มาเยือน ถัดมาฝั่งตรงข้ามมีศาลารำไพอำรุงเกาไสยนันท์ เป็นศาลาอเนกประสงค์ ใช้ต้อนรับอาคันตุกะ ทั้งพระภิกษุสงฆ์ สามเณร และฆราวาส เพื่อใช้เป็นที่พำนักพักผ่อนอิริยาบถ ฉันภัตตาหาร และปฏิสันถารธรรมแด่สาธุชน ภายในบริเวณวัดป่าศรีถาวรนิมิตร เมื่อผ่านเส้นทางมาในจุดหนึ่ง ก็จะพบศาลาไทย เป็นเรือนทรงไทย ใต้ถุนสูง มีความงดงามในแบบโบราณร่วมสมัย ภายในใช้เก็บโบราณวัตถุที่ญาติโยมได้นำมาถวายหลวงพ่อถาวรจิตถาวโร สร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
เจริญพร ประวัติวัดป่าศรีถาวรเป็นมานั้นตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพิพัฒนาธร หรือหลวงพ่อถาวรจิตถาวโรท่านได้ มาธุดงค์ณสถานที่แห่งนี้ สถานที่แห่งนี้สมัยก่อนนั้นเป็นทุ่งนาแห้งแล้ง ยังไม่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์เหมือนทุกวันนี้ ก็ด้วย พระบารมีของ ในหลวงที่พระองค์ได้เสด็จมาที่นี่ ปีสามเจ็ด แล้วก็ได้มีโครงการพระราชดำริมีอ่างเก็บน้ำคลองศรีเสียด มี โครงการพระราชดำริต่างๆเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ วัดนี้ ได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อ ท่านก็ตั้งใจให้คนกรุงเทพได้มีสถานที่มาพักปฏิบัติธรรม ในพื้นที่ทั้งหมดนี้มีสามร้อยกว่าไร่ก็แบ่งเป็นสามเขต เขตสงฆ์ เขตอุบาสกและก็เขตอุบาสิกา จำนวนพระภิกษุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ร่วมกันขณะนี้ พระมียี่สิบสี่รูปสามเณรสองรูปอุบาสก สองคนอุบาสิกาสิบห้าคนที่อยู่ร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ประจำ สถานที่ ที่เป็นวัตถุ ถาวรวัตถุสำคัญทางพระพุทธศาสนา ขณะนี้ก็มีเจดีย์หลวงใหญ่ ที่จะทำการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและก็ยกฉัตรในการต่อไป ส่วนที่เป็นศาลานั้นก็มีศาลากระต่ายชมจันทร์ ที่เป็นที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็นและเป็นอุโบสถไปในตัว และศาลาที่ใหญ่ๆที่ใช้ในการอบรมของวัด ก็คือศาลาฟังธรรมเฉลิมพระเกียรติส่วนกิจวัตรในการกระทำของภิกษุสงฆ์สามเณรและผู้มาปฏิบัติธรรมนั้น ก็จะมี เริ่มตั้งแต่ ตีสามครึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ตีสี่มาถึงศาลากระต่ายชมจันทร์ร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ฟังเทศน์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจนเช้า ส่วนพระท่านก็จะเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็จะช่วยกันทำอาหารตีตาดปัดกวาดภายในวัด แล้วก็ตอนเย็น บ่ายสี่โมงก็มาร่วมกันทำวัดเย็นฟังเทศน์อันนี้เป็นข้อวัดปกติยกเว้นว่า มีคณะต่างๆที่มาเข้าค่าย อบรมคุณธรรมจริยธรรม และก็ มีกิจกรรมพิเศษในวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาเจริญพร
ภายในอาณาเขตพื้นที่สวนปฏิบัติธรรม ซึ่งรายล้อมไปด้วยต้นไม้อุดมสมบูรณ์กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ได้รับการปรับปรุงและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นสถานที่อันเหมาะสมต่อการเดินทางมาปฏิบัติธรรม และด้วยจิตศรัทธาของหลวงพ่อถาวรจิตถาวโร และศิษยานุศิษย์ได้ร่วมสร้างถาวรวัตถุที่สำคัญ และเป็นจุดสนใจอีกแห่งหนึ่ง ภายในวัดป่าศรีถาวรนิมิตก็คือ เจดีย์หลวงวัดป่าศรีถาวรนิมิต เป็นเจดีย์สามชั้น ตั้งสูงสง่า ท่ามกลาง ป่าเขา แบ่งความสำคัญออกเป็น ชั้นที่หนึ่ง ได้จัดเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อจัดแสดงประวัติความเป็นมาของวัดป่าศรีถาวรนิมิต และวัตถุมงคลรุ่นต่างๆ ที่หลวงพ่อถาวรจิตถาวโรได้จัดสร้าง พร้อมทั้งหนังสือบรรยายธรรมหลากหลายเล่ม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา และการเข้าถึงความสงบของจิตใจ ชั้นที่สอง เป็นพระอุโบสถ ประดิษฐานพระแก้วมรกตองค์จำลอง ไว้ให้ประชาชนได้กราบสักการะบูชา และพระพุทธเจ้าหลวงใหญ่ดำ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนาม หลวงพ่อใหญ่ดำ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา มีความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อที่ว่า ไหว้พระทุกวัน สุขสันต์สดใส ทุกโศกโรคภัย ห่างไกลกายา หลวงพ่อพระดำ เลิศล้ำคุณค่า แม้นได้บูชา ชีวาเป็นสุข ไร้ความทุกข์เอง และชั้นที่สาม ด้านบนสุดเป็นเจดีย์ขาวบริสุทธิ์ มีความงดงามตามคติความเชื่อ ประตูทั้งสี่บาน ได้แกะสลัก พุทธประวัติไว้อย่างสวยงาม อร่ามไปด้วยสีทองสุกใส ภายในประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธาตุสาวก และอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอันสำคัญยิ่งของพุทธศาสนิกชน พื้นที่เขตศาลาฟังธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระราชพิพัฒนาธร หลวงพ่อถาวรจิตถาวโร ได้จัดสร้างในส่วนนี้เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ ประกอบไปด้วยไม้ยืนต้น สวนป่าสมุนไพร และถาวรวัตถุที่สำคัญคือ พระพุทธรัตนคีรีมหาบพิตร ประดิษฐานณเชิงภูเขาแก้ว ทางทิศเหนือของวัดป่าศรีถาวรนิมิตร มีขนาดความสูง ห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร โดยพระราชพิพัฒนาธร หลวงพ่อถาวรจิตถาวโร ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดสร้างพระพุทธรูปประจำพระชนมวารจำลอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาส มหามงคลกาญจนาภิเษก ได้จัดสร้างไว้เป็นศาสนาวัตถุที่สำคัญยิ่ง และเป็นสิริมงคลแก่วัดป่าศรีถาวรนิมิตแห่งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วไปได้สักการะบูชาสืบไป อ่างเก็บน้ำคลองสีเสียด อยู่ในเขตติดต่อของวัดป่าศรีถาวรนิมิต เป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมา เพื่อทอดพระเนตรบริเวณที่สร้างอ่างเก็บน้ำคลองสีเสียด ซึ่งทรงพิจารณาก่อสร้างโครงการนี้ก่อน แล้วค่อยวางแผนดำเนินการก่อสร้างโครงการอื่นๆที่เหมาะสมต่อไป สามารถส่งน้ำช่วยเหลือราษฎร เพื่อการอุปโภคบริโภค สนับสนุนให้ทำการเพาะปลูกในเขตธุดงคสถานถาวรนิมิต ซึ่งเป็นชื่อเดิมในเวลานั้น รวมทั้งในเขตพื้นที่ใกล้เคียง เป็นระบบส่งน้ำแนวทฤษฎีใหม่ สามารถทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปี เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ช่วยยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น มาสู่ดินแดนชาวบ้านหนองแสง อำเภอปากพลี และอาณาเขตใกล้เคียง ภายในจังหวัดนครนายกยิ่งนัก พระราชพิพัฒนาธร หลวงพ่อถาวรจิตถาวโร จึงได้จัดสร้างศาลารัตนคีรีมหาบพิตร เป็นศาลาทรงเก้าเหลี่ยม ออกแบบและจัดสร้างโดยทหารช่างจากสระบุรี แล้วเสร็จปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อถวายเป็นที่ประทับพักผ่อนพระราชอิริยาบถ เมื่อยามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงงาน และทอดพระเนตรโครงการต่างๆ ในบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองสีเสียด และบริเวณใกล้เคียง
ครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่นี้ก็คือพื้นที่เขตเกษตรธรรมชาติถาวรนิมิตนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขตที่สามนะครับซึ่งอยู่ในโครงการเมืองสหกรณ์ตามแนวพระราชดำรินั่นเองนะครับแล้วตรงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ก็จะเป็นนักเรียนนะครับชั้นประถมนั้นกำลังทำการรดน้ำนะครับพรวนดินนะครับพื้นที่เกษตรก็เป็นการส่งเสริมให้กับเยาวชนนั้นได้รู้จักการ ทำการเกษตรนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นอาชีพหลักของประเทศไทยเราด้วยนะครับนี่ก็คือเริ่มต้นจากเด็กๆเลยนะฮะนี่ครับเป็นพื้นที่เกษตรนะครับก็ปลูกผักต่างๆเยอะแยะมากมายอยู่ในบริเวณนี้นะครับก็ปลูกฝังให้เด็กด้วยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับก่อนที่จะเลิกเรียนนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่นี่ก็เป็นโครงการที่จะนะครับช่วยให้ส่งเสริมนั่นเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศของการเรียนการสอนของโรงเรียนถาวรนิมิตแห่งนี้นะครับก็ถือว่าบรรยากาศการเรียนการสอนนั้นก็เป็นแบบสามัญโดยทั่วไปแต่ที่แตกต่างไปจากโรงเรียนทั่วๆไปนั้นจุดเด่นของโรงเรียนนี้นั่นก็คือ ตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรซึ่งท่านให้ความอุปการะให้การอุปถัมภ์โรงเรียนแห่งนี้ ท่านบอกไว้ว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นเน้นทางด้านคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมครับเพราะว่าถือว่าสังคมในปัจจุบันนี้ขาดในเรื่องนี้เป็นอย่างมากแต่โรงเรียนแห่งนี้ครับท่านได้เพาะต้นกล้าของประเทศของสังคมเรานะครับเริ่มต้นตั้งแต่เด็กเลยเพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้นั้นถือว่าเริ่มตั้งแต่ชั้นเตาะแตะเลยฮะอนุบาลหนึ่งครับเริ่มแต่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามจนกระทั่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามปีที่สี่ ปัจจุบันมีถึงปีที่ห้าแต่ในปีการศึกษาหน้าครับหลวงพ่อถาวรท่านได้ บอกไว้ว่าจะมีประถมศึกษาปีที่หกเกิดขึ้นที่นี่อย่างแน่นอนครับนี่ก็คือบทบาทหน้าที่นะครับที่หลวงพ่อนั้นท่านก็ถือว่าเป็นพระที่ ให้กับสังคมโดยแท้จริงเลยครับโรงเรียนแห่งนี้นั้นจำนวนนักเรียนนะครับตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมปีที่ห้าในปัจจุบันนี้นะฮะมีจำนวนทั้งสิ้นนะครับก็สักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับโดยแบ่งนะฮะเป็นห้องเรียนโดยเฉลี่ยนะครับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงอนุบาลสามเฉลี่ยก็ชั้นละประมาณยี่สิบสามคนส่วนชั้นประถมนะครับตั้งแต่ประถมหนึ่งจนถึงประถมปีที่ห้านี่นะครับก็เฉลี่ยออกมาประมาณชั้นละสิบสามคนนะครับ การเรียนการสอนก็ใช้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการแต่ก็เน้นย้ำว่า จะเน้นทางด้านคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมครับเวลาเรียนเวลาการเรียนการสอนก็ปกติโดยทั่วไปก็เริ่มแต่แปดโมงครึ่งจนถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็นะฮะค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี่นะฮะ ทางหลวงพ่อทางลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวมทั้งนะครับทางภาครัฐก็ได้ให้การสนับสนุนมาเป็นบางส่วนเพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับ หรือบุตรหลานของชาวบ้านในแถวนี้ที่ส่งมาเรียนที่นี่ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินนะครับที่สนับสนุนนั้นก็มาจากภาครัฐนะฮะแล้วก็มาจากนะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรก็ได้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นค่านะครับเสื้อผ้านักเรียนนะครับชุดนักเรียนเนี่ยนะฮะก็ได้รับมานะครับโดยชั้นอนุบาลหนึ่งเนี่ยนะครับได้รับมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเลยนะพอมาสมัครเรียนปั๊บจะแจกคนละสองชุดนะครับคนละสองสองชุดเสร็จก็จะแจกมาเรื่อยๆครับพอจบอนุบาลสามเสร็จ ขึ้นชั้นป หนึ่ง ก็จะแจกอีกสองชุดนะฮะ แต่ถ้านะครับผู้ปกครองท่านใดของนักเรียน อยากจะได้เพิ่ม ก็จะมีการซื้อหากันเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ตรงนี้นะครับทางคุณครูหรือทางโรงเรียนเนี่ยนะครับโดยการสนับสนุนของหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรนะครับท่านได้บอกไว้ว่าจะมีการไปสำรวจนะฮะแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนของนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับว่า บ้านไหนแบบไม่มีจริงๆบ้านไหนขาดทุนทรัพย์จริงๆบ้านไหนที่ไม่สามารถที่จะ เจียดค่าใช้จ่ายภายในบ้านมาให้กับเป็นค่าเล่าเรียนของบุตรหลานจริงๆเนี่ยทางโรงเรียนจะออกให้ครับ ออกให้ไม่ไม่ได้หมายเฉพาะว่าชุดนักเรียนอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนก็ดีนะครับกระเป๋านักเรียนรองเท้านักเรียน พวกนี้ทางโรงเรียนก็ออกให้ถ้าไปสำรวจดูแล้วว่าบ้านของเด็กนักเรียนคนนั้นเนี่ยนะครับมี ความขัดสนจริงๆนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะซื้อหาได้ทางโรงเรียนก็จะออกให้ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือนะครับความเมตตานะครับความเมตตาจิตของท่านหลวงพ่อถาวรจิตตถาวโรต่อเด็กน้อยตาดำๆนะครับตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าที่โรงเรียนถาวรนิมิตแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเราไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบๆนะฮะนะครับนี่ก็น่าจะเป็นอ่าอนุบาลสองครับอันนี้คือชั้นอนุบาลสองนะครับ นะฮะ เนี่ยครับแล้วก็จะถัดไปก็อนุบาลสามไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ป หนึ่งป สองป สามป สี่แล้วในปีการศึกษาหน้าอย่างที่ผมเรียนไว้ข้างต้นว่าจะมีชั้นประถมศึกษาปีที่หกเกิดขึ้นที่นี่อย่างแน่นอน ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากให้บุตรหลานของท่านนั้นมาเรียนที่โรงเรียนถาวรนิมิตแห่งนี้ก็เชิญได้เลยนะครับเพราะว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ